Nattapa Channel อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับดี้ที่ Nattapa Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะดี้สั่งขนมเบเกอรี่มาจากเชียงใหม่นะคะ วันนี้เราก็จะมา unbox ขนมกัน ต้องบอกก่อนว่าดี้ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีบริการส่งพัสดุนะคะ แช่เย็นแล้วก็แบบเฮ้ยจากหน้าบ้านถึงประตูบ้านคุณเลย แบบถือว่าเป็นอะไรที่ Amazing มากนะคะ แล้วก็ขนมร้านนี้ค่ะที่ดี้สั่งมาต้องขอเล่าเกริ่นก่อนเลยว่าจริงๆแล้วอะเห็นเพื่อนที่เชียงใหม่อะค่ะเขากินขนมแล้วก็เฮ้ยขนมอะไรอะน่ากินมาก เราก็เลยแบบตามไปสอดส่องจนรู้ว่าเขาสั่งมาจากอะไร ตอนแรกก็ได้แต่ว่านั่งมองนะคะว่า เอ้ย มันจะยังไงอ่ะเชียงใหม่ทำยังไงฉันจะได้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเฮ้ยทางร้านเขามีจัดส่งทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าดี้สั่งอะไรบ้างนะคะ ก็ขนมที่สั่งมานะคะ นี่เลยอย่างแรกนะคะเป็น Spanish Cheesecake นะคะหรือเป็นเค้กหน้าไหม้นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Black Bottom นะคะ ขนมทั้งสองอย่างนี้นะคะที่สั่งมาจากร้าน Kayley Bake ค่ะ จากเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดี้ขึ้น Facebook แล้วก็ ไอ จี ไว้ให้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะกินแบบดี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราขอไปจัดใส่จานก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าขนมอร่อยจริงๆหรือเปล่า ทุกคนคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Black เจ้า Black Bottom ก่อนนะคะ เนี่ยตัวนี้ทำจากดาร์กช็อกโกแลตล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือชีสนะคะ ชีสล้วนๆเลยเป็นชีสร้านนี้เขาใช้ชีสนำเข้านะคะ ความแบบน่ารักของตัวนี้เวลาเราได้รับมาเราก็ต้องเอาเข้าไปในไมโครเวฟ ดูสิคะไส้ในแบบว่า ฉ่ำมากเราต้องเวฟก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆได้รับของแล้วยังไม่ทานเลยเนี่ย ก็ แนะนำให้เก็บไว้ในช่องฟิตนะคะ ขนมก็จะเก็บได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันค่ะ ฉ่ำมากเลยทุกคน อืม คือถ้าสายช็อกโกแลตเนี่ยห้ามพลาดอันนี้เด็ดขาดค่ะ ทั้งช็อกโกแลตทั้งชีสผสมกันแบบ อร่อยมากอ่ะ อืม อืม อร่อยมากจริงๆอาจจะร้อนหน่อยแต่อร่อยจริงๆค่ะ อืมดูค่ะทุกคน อืม อร่อยจริงค่ะ วัตถุดิบร้านนี้ที่เขาใช้นะคะพรีเมียมนะคะ แล้วก็ วัตถุดิบต่างๆอ่ะ บางอย่างบางชีสอย่างเงี้ยเป็นของนอกเนาะเขาก็นำเข้าเพราะว่า เจ้าของร้านเขาก็เป็นคนที่แบบ ชอบกินเหมือนกัน แล้วเขาก็สรรหาเจ้าของร้านเขาก็เป็นคนที่ชอบทานเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็สรรหาของกิน เขาก็เริ่มแบบว่าทำปรับสูตรอะไรอย่างเงี้ย เขาให้แต่ของดีทั้งนั้นเลยค่ะ มาค่ะ ตัวต่อมานะคะ เป็น Spanish Cheesecake นะคะ หรือว่าชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิมค่ะ ชีสเขาก็จะเป็นชีสที่นำเข้าวัตถุดิบของร้านนี้นะคะ จะเป็นวัตถุดิบที่แบบเขาเลือกสรรมาแล้วอย่างดีนะคะ แล้วก็เจ้าของร้านเองเนี่ยก็เหมือนอย่างที่บอกค่ะ เขาชอบกิน เขาก็แบบไปสรรหา วัตถุดิบแล้วก็ปรับสูตรนะคะ มาเป็นในส่วนของทางร้านเขาเอง ซึ่งมันแบบพิเศษมากๆ นี่ เดี๋ยวดูให้ดู ชีสแน่นๆเลยนะ อ๋อ ลืมบอกไปคนที่เป็น diet แบบสายคีโตนะคะ แนะนำเลย อันนี้สั่งได้เลย ขนมร้านนี้กินได้ อู้ตายละ ฉันอาจจะตักไม่สวยนะคะ ตักไม่สวยนะคะทุกคนมันแต่แบบเอาซอนเอาส้อมจิ้มเลยดีกว่า อาจจะตักไม่ได้เนาะ เนี่ยทุกคน มันมีความแบบ คือที่เนี่ยเขาไม่ใช้แป้งค่ะ คือใช้แป้งน้อยมาก แล้วก็ชีสแบบ ชีสดีอะ อืม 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 อร่อยมากค่ะ อืมอยากให้ทุกคนได้ชิมกันนะ อืม คือ อร่อยจริงๆ ไม่รู้จะพูดว่าไง อืม คือเดี๋ยวดี้จะขึ้น ไอ จี ร้านกับวิธีการสั่งให้นะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนชอบกินแต่แนะนำเลยว่า เฮ้ยต้องลองนะ เพราะว่า เขาใช้วัตถุดิบดีจริงๆ แบบ คือเดี๋ยวพูดเดียวก็จะว่าอวยร้านเขาไง ต้องลองสั่งมากินเองอะ คือมันมีแต่ชีสจริงๆ เหมือนกินชีสเลย อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้ขอตัวไปกินที่เหลือก่อน เดี๋ยวจะไปชงกาแฟเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวขอกินจัดการกับขนมที่เหลือก่อนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ใครอยากจะทานขนมอร่อยๆก็ลองดูร้านนี้ดูเนาะ อยากจะแนะนำจริงๆว่ามัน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 อร่อย แล้วมันก็เป็นอะไรที่วัตถุดิบดีจริงๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ดีด้วยค่ะ วันนี้จากกันเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ